สวัสดีค่ะพี่แฟร์วันนี้เข้าตรวจกับคุณหมอหวานหลังจากที่ห่างหายไปแปดเดือนเลยใช่ไหมคะพี่แฟร์เนี่ยผ่าตัดหน้าอกกับคุณหมอหวานได้เป็นแผลยาวทรงกล้ามถูกต้องนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ผ่าตัดไปสองปีกว่าๆแล้ววันนี้เข้าตรวจคุณหมอว่ามีนูนนิดหน่อยเดี๋ยวดูแลให้นะคะพี่แฟร์เบื้องต้นขอวิธีการดูแลรักษาแผลเป็นหน่อยค่ะพี่แฟร์
ใช่ เอ่อคุณหมอแนะนำนะคะตอนที่ผ่าตัดเมื่อสองปีที่แล้วคือต้องพันผ้าพันผ้าช่วงสามถึงหกเดือนแรก แต่ก็จะพันผ้าตลอดเพื่อไม่ให้แผลมันนูนค่ะเพราะว่าเราแผลยาวแล้วก็แฟนมีแผลแถมตรงนี้ค่ะที่เป็นใต้รักแร้เพราะว่าเป็นเอ่อติ่งเนื้อ
อ๋อรักแร้ด้วย
ear dog ส่วนเกินนะคะ
อืม
ก็เลยต้องดูแลเป็นพิเศษซึ่งตลอดระยะเวลาสองปีกว่าที่ผ่านมาคุณหมอก็ให้คำแนะนำแล้วก็ดูแลมาตลอดค่ะ
อ่า เห็นว่าออกกำลังกายด้วยแนะนำหน่อยค่ะพี่แฟร์
เออ ก็ถือว่าในการที่ไม่ take ฮอร์โมนนะคะก็คือพยายามคุมรูปร่างให้ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าพอใจค่ะแล้วก็แผลหลังจากผ่าถึงแม้น้ำหนักใจจะขึ้นเพิ่มเติมประมาณ ห้าถึงสิบ กิโลแต่ว่าทรงกล้ามที่คุณหมอทำให้เนี่ยก็คือยังเหมือนเดิมใช่ค่ะ
ยังเป๊ะอยู่ อ่า
ยังพอใจมาก
ก็ห่างหายไปไม่เป็นไรค่ะพี่แฟร์ยังไงเราก็ดูแลให้เหมือนเดิมนะคะขอบคุณมากค่ะ
ๆค่ะ